เกี่ยวกับเรื่องนะครับพอดีมันมี <coughs> ใน InfoQuest นะครับได้มีพาดเป็นข่าวนะครับเกี่ยวกับ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบเก้า ก็ว่า ประเทศเดนมาร์กนะครับระงับการฉีดวัคซีนแอสตราหลังมีรายงานทำให้เกิดลิ่มเลือดอุดตันนะครับซึ่งกระทรวงสาธารณสุข เดนมาร์กก็ระงับการฉีดไปชั่วคราวนะครับเพราะว่าเกิดจากการ มีภาวะลิ่มเลือดอุดตันในผู้ได้รับการฉีดวัคซีนบางรายนะครับ ก็แล้วก็มีการศึกษาในทางยุโรปนะเนื่องจากไม่ได้เป็นเฉพาะประเทศเดนมาร์กประเทศเดียวก็มีการใช้วัคซีนในชุดนี้นะครับจำนวนหนึ่งล้านโดสในในทวีปยุโรปนะครับแล้วก็มีการศึกษาในประเทศออสเตรียแล้วก็มีข้อมูลบางประการนะครับวันนี้กระทรวงสาธารณสุขก็อยากจะแถลงข้อเท็จจริงทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้กับทางพี่น้องประชาชนทราบเพื่อให้เกิดความรู้สึก มั่นคงและก็ปลอดภัยนี่ครับก็ขออนุญาตนะครับทางกระทรวงสาธารณสุขนะโดยคณะ อี โอ ซี กระทรวงนะได้ตั้งคณะกรรมการชุดหนึ่งนะได้คณะกรรมการแพทย์เพื่อพิจารณาวัคซีนให้กับบุคคลต่างๆรวมทั้งบุคคลสำคัญซึ่งมีอาจารย์ปิยะสกลเป็นประธานนะพร้อมกับคณะแพทย์ก็จะขอเรียนเชิญให้อาจารย์ปิยะสกลได้กรุณาแถลงในรายละเอียดให้แก่พวกเราทราบครับเชิญอาจารย์ครับ
ขอบคุณท่าน ปลัดกระทรวงนะครับเรียนท่าน รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านรัฐมนตรีช่วยแล้วก็อาจารย์ผู้บริหารและก็สื่อมวลชนทุกท่าน ผมทราบว่าวันนี้ทุกท่านมาเพื่อที่จะทำข่าวมีการฉีดวัคซีนของแอสตราเซเนกาแต่ตอนนี้ก็เป็นเปลี่ยนเป็นว่า เราต้องจำเป็นจะต้องชะลอการดำเนินการฉีดวัคซีน ของแอสตราเซเนกาไปก่อน ตามที่ท่าน ปลัดกระทรวงได้แถลงแล้วว่าเพิ่งเมื่อคืนนี้เองเนี่ยนะครับมีการประกาศออกมาจากประเทศเดนมาร์กและความจริงเป็นประเทศออสเตรียด้วยแล้วก็ทางยุโรปซึ่งนำเอาวัคซีนของแอสตราเซเนกาเนี่ยไปฉีดแล้วเป็นล้านล้านโดสนะแต่เนื่องจากเขาเจอ เอ่อเขาเรียกว่าผลข้างเคียง ซึ่งใช้คำว่า ทำให้เลือดเนี่ยแข็งตัวในหลอดเลือดดำ และอาจจะทำแล้วก็มีทำให้มีผลที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเดนมาร์กเองเขาก็ประกาศให้มีการชะลอการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาไปก่อน สิ่งนี้เองเนี่ยทำให้ทางคณะแพทย์นะฮะและทีมงานทางด้านการฉีดวัคซีนเนี่ยต้องนำมาพิจารณา คำว่าพิจารณาคือทุกท่านนะครับการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนคนไทยเนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขและทีมคณะแพทย์เนี่ยหวังอย่างเดียวคือวัคซีนนั้นต้องปลอดภัยที่สุดสำหรับประชาชนเพราะฉะนั้นเมื่อมีเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องรีบฉีด หรือแม้แอสตราเซเนกาจะมีเอ่อเอ่อเรียกว่ามีคุณภาพนะครับและมีประสิทธิภาพที่ดีแต่เมื่อมีคนบอกว่าขอให้ชะลอก่อนเราก็ควรที่จะรอฟังผลนั้น นะครับเพราะฉะนั้นการชะลอคือเขาก็ประกาศว่า คงต้องไปสืบค้นว่าเหตุที่เกิด จากในประเทศทางด้านยุโรปโดยเฉพาะอย่างยิ่งเดนมาร์กหรือออสเตรียเนี่ยผลนั้นเนี่ยเกี่ยวข้องกับการฉีดวัคซีนหรือเปล่า เพราะฉะนั้นประเทศไทยซึ่งควรจะใช้โอกาสที่ให้ความปลอดภัยกับประชาชนมากที่สุดเราก็จึงต้องขอชะลอไว้ รอผลการสืบค้น จาก ทางด้านของเดนมาร์กนะฮะและมี หน่วยงานในทางด้านยุโรปซึ่งผมคิดว่า อันนี้เนี่ยอาจารย์ประสิทธิ์ซึ่งได้ไปศึกษาข้อมูลล่าสุดเนี่ยนะครับอาจารย์คงสามารถจะแจ้งให้เราได้ว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างไรและเขาจะดำเนินการอย่างไร
กราบเรียน ท่านรองนายกท่านรัฐมนตรีช่วยท่านปลัดกระทรวง อาจารย์ปิยะสกลและอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับท่านนายกแพทยสภาก็วันนี้ผมให้ข้อมูลนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าข้อมูลนี้ไม่ได้ถูกยืนยันออกมาให้เห็นชัดเจนว่าคืออะไรเราจะเกิดการสับสนและบ่อยครั้งก็ตื่นตระหนกกับข้อมูล คือมันสืบเนื่องมาจากว่า แอสตราเซเนกามีการส่งวัคซีน batch หนึ่งที่เรียกว่า เอ บี วี ห้าสามศูนย์ ห้าสามศูนย์ศูนย์ ห้าพันสามร้อยเนี่ยนะฮะ batch นี้ประกอบด้วยวัคซีนทั้งหมดหนึ่งล้านโดสส่งไปให้สิบเจ็ดประเทศในสหภาพยุโรป แล้วก็ก็มีการทยอยฉีดปรากฏว่าสิ่งที่ไม่เกิดขึ้นคือทางเดนมาร์กมีผู้ป่วยหนึ่งราย ที่เสียชีวิตแล้วก็ขณะเดียวกันมีผู้ป่วยหลายรายที่เกิดลิ่มเลือดเกิดขึ้นตามหลอดเลือดต่างๆทางรัฐบาลของเดนมาร์กก็ประกาศเพราะเขายังไม่แน่ใจ ไม่ได้บอกว่าจะต้องเกี่ยวข้องกับการฉีดวัคซีนแต่เมื่อไหร่มีแบบนี้โดยทั่วไปโดยทางโดยโดยวิธีการความปลอดภัยก็จะขอชะลอหยุดการฉีดซะก่อนเพื่อเราไปสืบค้น ขณะเดียวกันก็มีผลตามมาคือไอร์แลนด์ไอซ์แลนด์แล้วก็นอร์เวย์ก็ประกาศตามมาที่หยุดการใช้แต่ผมยืนยันไอซ์แลนด์แจ้งเลยนะครับว่าไม่ได้เกิดเหตุการณ์ของการเกิดลิ่มเลือดแต่เป็นการประกาศเพื่อความปลอดภัยขอชะลอดูเพื่อติดตามผล ทางเดนมาร์กประกาศขอชะลอสองสัปดาห์เพื่อสืบค้น ไอซ์แลนด์ขอชะลอเพื่อดูการ สืบค้นขององค์กรหนึ่งเราเรียกว่า อี เอ็ม เอ คือ European Medicine Agency นะครับหน่วยงานนี้จะทำหน้าที่ลงไปสืบค้นต่างๆก็จะรอดูผล เมื่อวาน อี เอ็ม เอ ได้ออกมาประกาศเมื่อวานนะครับว่าจริงๆตัว อี เอ็ม เอ ไม่ได้ประกาศให้หยุดชะลอการใช้ เพราะ อี เอ็ม เอ ก็ยังยืนยันว่าวัคซีนของ แอสตราเซเนกา นั้นปลอดภัย แต่ว่าเมื่อมีเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ก็จะลงไปสืบค้นเพื่อมา verify กันอีกครั้งหนึ่งผมย้ำอีกครั้งว่า อี เอ็ม เอ ประกาศเมื่อวานว่าตัวเขาไม่ได้เป็นผู้ประกาศให้มีการหยุดการใช้และตัวเขาก็ยังยืนยันว่าสิ่งนี้วัคซีนนี้ปลอดภัย ขณะเดียวกันประเทศต่างๆที่มีการมีการประกาศชะลอการใช้ไปด้วยคือออสเตรียเอสโตเนียลิทัวเนียลักเซมเบิร์กลัตเวียประกาศต่างๆเหล่านี้ทั้งหมดใช้ batch เดียวกับที่ที่พูดเมื่อกี้คือ batch เอ บี วี ห้าสามศูนย์ศูนย์ ประเทศไทยไม่ได้ใช้ batch นี้แล้วก็ทั้งหมดก็บอกจะขอดูการ confirm อีกหนึ่งครั้งจาก อี เอ็ม เอ ฉะนั้นก็ต้องสรุปขนาดนี้นะครับผมสรุปสั้นๆขนาดนี้ เมื่อเกิดมีเหตุการณ์เกิดขึ้นในกลุ่มคนที่ฉีดวัคซีนและเกิดอะไรขึ้นก็จะมีการสืบค้น อี เอ็ม เอ ได้ไปประดุไปไปประเมินอุบัติการณ์การเกิดลิ่มเลือดและเทียบเข้ากับคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนในกลุ่มประเทศทางยุโรปเพราะว่าตัวเลขไม่ได้แตกต่างกันนี่เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ อี เอ็ม เอ มาบอกว่าไม่ควรจะสัมพันธ์กับไวรัสกับการฉีดวัคซีนตัวนี้ ขณะนี้ผมคิดว่าเพื่อความปลอดภัย เพราะว่าโดยหลักทันทีที่เกิดแบบนี้ไม่ใช่เฉพาะวัคซีนยาใดก็แล้วแต่ที่เกิดมีการรายงานแบบนี้เราจะหยุดการใช้ก่อนชะลอการใช้ก่อนแล้วก็ไปสืบค้นพอทุกอย่างไม่ใช่เรียบร้อยก็จะกลับมาใช้ผมผมขอสรุปสั้นๆจากข้อมูลที่มีเวลานี้ข้อมูลนี้อัปเดตมาถึงประมาณชั่วโมงที่แล้วนี่เองขอบคุณครับ